สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มาดักแมงจีซอนเช่นเคยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูทำเลที่จะดักในวันนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสระน้ำนะครับ แล้วก็ฝั่งโน้นก็เป็นสระน้ำเหมือนกันนะครับ ตรงนั้นแต่ไอ้มีสระน้ำไม่มีสระน้ำนี่ไม่เกี่ยวนะครับแมงจีซอนจะ อยู่ตามพวก ไอ้ใต้หญ้าใต้ดินนี่นะครับ ไม่ได้อยู่ในสระน้ำนะครับ แต่คลิปนี้นะครับผมจะมาดักตรงนี้นะครับเพราะว่าเห็นดินตรงนี้มันโล่งๆดีนะครับ ดินไม่มีหญ้าไม่มีอะไรนะครับถ้ามีหญ้าแมงจีซอนจะมาลำบากนะครับเพราะว่ามันมุดหญ้านะครับแต่ตรงนี้จะโล่งๆนะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับผมจะไม่ขุดหลุมนะครับ นี่นะครับจะใช้กระบะแบบนี้นะครับอันนี้เป็นกันลอนนะครับ กันลอนที่ผ่าครึ่งนะครับจะใส่น้ำแล้วก็ดักนะครับจะไม่มีการขุดหลุมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับจะวางดักแถวๆนี้นะครับ เปิดดักแบบนี้นะครับ
อย่าไปจับ อย่าไปจับ
ผมจะเอาน้ำเทก่อนนะครับ เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งออกก่อนออกก่อน
มานี่มานี่เอามานี่พ่อ
คลิปนี้จะเปิด Flash Drive นะครับ ปกติแล้วนะครับ ทุกคลิปผมจะขุดหลุมนะครับขุดหลุมแล้วก็ใส่ ใส่อะไรใส่ตัวถังน้ำลงไปนะครับแต่ว่า รู้สึกว่าถังน้ำปากจะเล็กนะครับก็เลยเอากันลอนมาใส่ดูนะครับแล้วก็จะไม่ขุดหลุมนะครับคลิปนี้ เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับถ้าแมงจีซอนเข้าก็เอาไปลองทำตามกันดูได้นะครับแต่ถ้าไม่เข้าก็ ไม่ต้องทำตามนะครับ
ใช้ขุดเหมือนเดิม
นี่นะครับ ตัวลำโพงฮอร์นนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านค้าไว้ให้ใต้คลิปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะครับเพราะว่า ไอ้ตัวน้อยกลัวนะครับ กลัวเสียงแมงจีซอน
ใส่น้ำอีกเลย
นี่นะครับจะใส่น้ำพอประมาณนะครับก็ไม่ใส่เยอะเกินไปนะครับถ้า เยอะเกินไปนี้ ถ้าแมงจีซอนไม่เข้ามา <laughs> มันไม่เหมาะสมกับน้ำ นะครับก็ใส่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมดักไว้นะครับเดี๋ยวจะมาดู ประมาณ ประมาณสัก สามทุ่มก็แล้วกันนะครับประมาณสามชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมมาดูนะครับ
กอดแม่ไว้กอดกอด กอดไว้แล้วแม่ปิดหัวให้
อันนี้ยังไม่มืดนะครับเดี๋ยวตอนมืดผมจะดักไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ ก็เข้าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลดเสียงหน่อยนะครับ แมงจีซอนก็เข้าอยู่นะครับแต่ว่า วันนี้แมงจีซอนมาไม่เยอะมั้งครับเพราะว่าลมนะครับนี่นะครับเพื่อนดูยอดหญ้านะครับ อาจจะเป็นเพราะจุดนี้ไม่ค่อยมีนะครับเดี๋ยวต้อง ไปลองเปลี่ยนจุดดูนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูใหม่นะครับ ว่าวันนี้ เหมือนแมงจีซอนไม่ค่อยมานะครับ ก็ได้ นิดเดียวนะครับน่าจะสักประมาณ สองสามขีดนะครับ ถ้าเป็นจุดเมื่อวานนะครับจุดเมื่อวานน่าจะได้เยอะนะครับ เมื่อวานที่ไปดักตรงนู้นได้ สี่โลนะครับ นี่ครับโอ้ลมแรงเลย วันไหนที่ ลมแรงแมงจีซอนจะไม่ค่อยมา แล้วก็วันที่อากาศเย็นด้วยนะครับถ้าอากาศร้อนๆแมงจีซอนมาดี ถ้าเพื่อนๆจะเปิดนะครับก็ต้องเปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆนะครับ ต้องหาจุดไหนว่าแมงจีซอนอยู่นะครับถ้าไม่เปลี่ยนเราก็ไม่รู้นะครับว่าจุดไหนแมงจีซอนชอบอยู่ อย่างเช่นจุดตรงนี้นะครับจุดตรงนี้ก็ ไม่ค่อยมีนะครับอันนี้จริงผมเคยมาเปิดตรงนี้แล้วนะครับ แมงจีซอนไม่มานะครับ แต่ไปเปิดตรงนั้นได้โลหนึ่งนะครับแต่ตรงนี้เพิ่งมาเปิดนะครับ แต่ฝั่งโน้นนะครับที่ได้สี่โลก็ ห่างออกไปประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับที่ได้ สี่โลวันก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ตอนนี้เวลาห้าทุ่มนะครับผมมาใส่ตั้งแต่หกโมงนะครับ นี่ ก็ได้เท่านี้นะครับ มีตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่ายให้ชมใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ